ได้กลิ่นเลยทุกคน ไปไปไปว้าว โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับผมวินคนหลงป่านะ วันนี้ผมได้มาอยู่ในป่ากล้วยที่มีแต่ กล้วย มองไปทางไหนก็คือกล้วยนะ เราจะสร้างที่พักโดย สร้างที่พักโดยใช้กล้วยทำนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเมื่อกี้ผมได้มาดูแล้วเดี๋ยวเจอทำเล ก็คือตรงนี้ ซึ่งทอสก็มาด้วยเช่นกันนะครับ นี่มุมนี้ที่ผมจะทำ ก็คือให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนนะนี่คือจะเป็นสี่ต้น เดี๋ยวจะทำ เสียบไม้นะ แล้วก็วางชั้นอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดู อ้าวทอสนี่นะอ่า
<laughs> ระวังชั้นเลยนะ
นี่ชั้นวางของ
ระวังชั้น <laughs>
อ่ะของคุณคืออะไรนะ
ไอ้นะเมื่อกี้คุณบอกคุณจะสร้างบ้านกล้วยเหรอ
ใช่บ้านกล้วยก็คือเราจะใช้วัสดุนี่คือกล้วย
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อืมแล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นของที่ เมื่อกี้เองได้มาดูไว้ใช่ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปดูนะ อ่าทอสจุดไหนที่เองได้ดูไว้
ก็ ผมคิดว่าจะทำตรงนี้นะ
ตรงนี้
แต่เมื่อกี้เป็นสิทธิ์บอกว่าทำข้างล่างใช่ไหมแต่ผมทำบน
อืม เอาที่ บอกแล้วว่าสูง
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างว่าก็คือ
เรื่อง
มันจะมีแมวใหญ่มาเดินเร่ร่อนแถวนี้
แมวใหญ่
นอนต่ำๆมันอันตราย
โอ้ ไม่เป็นไรก่อไฟสามสิบกองรอบที่พัก
เนี่ยเห็นคุณเห็นไหมข้างบนอ่ะที่เป็นยอดกล้วยเห็นไหมก็คือเอาคานไปวางข้างบนเลยปั๊บปั๊บปั๊บเราคือเป็นสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนนู้นเลยนะ
คุณได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอตัวอีเห็นอะเป็นนั่งก่ออยู่ข้างบนอะ
อืม อืม มันอยู่ข้างบนเลย
เออ
ถ้านับก็ประมาณแปดเมตรได้อยู่
โอ้โห
เกือบแปดเมตร
ถ้าสร้างได้นี่ไม่ใช่มนุษย์แล้วแหละ มันคือยอดมนุษย์
ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ
ไม่
แต่ก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
จินตนาการ
ทำต่ำๆพอสัก
ง่ายๆคือแค่นี้แหละ
ประมาณนี้แหละประมาณอก
เพื่อความปลอดภัยอืมซึ่งเราอยู่ในป่าที่ลึกมาก
ใช่
เราทำอะไรที่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
ใช่แล้วตอนนี้มันรกนะเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์พื้นก่อน
ใช่
นี่เรามีอาหารแล้วเนี่ย
โอ้นี่คือหัวปลี
อืมอาหารใกล้ๆเรานะ
นี่ทุกคน ไม่ต้องไปไกลมากนะครับ กล้วยก็คือมีแต่อาหารเราสามารถกินได้ทุกส่วนเลยจริงๆนะ
ใช่ไม่แต่อันนี้ก็กินได้
อืม กินเคี้ยวให้ทุกคนดูนะ
กินได้ อ่าไม่ใช่นะ
เออเริ่มเริ่มเริ่ม
กินได้เหมือนกัน
บางไป เราไปตัดไผ่ดีกว่า นี่ก็คือจะมีวิธีที่เราต้องเจาะนะเพื่อที่จะวางคาน แข็งแรงที่สุดก็คือต้องเจาะให้มัน แค่ทะลุละ โอ้โห นี่เรา ไผ่เราใหญ่ไปหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ยได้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 โอ้ยพอดี พอดี
แข็งอะ
ได้ไหม
ไม่มา โอเคได้มาเลย อืม
โอ้โห
อืมประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้
อืม
เพื่อความแข็งแรง โอเค เรียบร้อยครับคานเรา ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าน่าจะได้นะ อยู่ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงมันจะเล็กไปหน่อยก็เท่านี้ เดี๋ยวลองดูนะ โอ้ ไม่อยู่มันต้องวางก่อน งาม อ๋อ โอ้โห แล้วที่สำคัญคือเราต้องผ่ามันด้วยนะเนี่ย เออ โอ้ย โอ้ หนัก เฮ้อ หนึ่งสอง อืม ประมาณนี้แหละ
ถ้าเราเจาะให้พอดีตัวกล้วยนะคือกล้วยมันเวลามันแก่คือมันรัดตัวมัน
เฮ็ดมาเหยียนกับกู อืม
ยังไม่หักใช่ไหมเนี่ยสุดยอดเลย
อยู่แล้วอ่ะ อืม ไม่ได้ โหแล้วครับหลังจากที่เราได้ทำมาสักพักหนึ่งเนี่ย บ้านมันก็ขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับ นี่มาเป็นโครงแบบโค้งๆมาเลย เดี๋ยวจะไปตัดใบตองแห้งมาคลุมหลังคานะ นี่ จะได้คืนนี้จะต้องไม่หนาวมากนะเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราไม่บางเนี่ยหนาวแน่นอน ไป นี่ครับอันนี้ก็คือใบกับกล้วยแห้ง เราจะใช้เป็นหลังคานะ ทุกคนนึกภาพเวลาเหมือน ลูกหมูป่าเวลานอนขดตัวนี่แหละครับ หมูป่ามันจะใช้ใบตองแห้งเนี่ยมาเป็น ที่พักในการขดตัวช่วงหน้าหนาวนะครับ อืมเหนียวปะ เอาละครับนี่คือที่พักเรา เสร็จแล้ววัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราไปดูของทอสว่าถึงไหนนะฮะ อ้าวทอสถึงไหนแล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้โห เป็นหลังนี้คือสีเขียว
ใช่แล้ว
ทั้งหลัง ส่วนของผมเนี่ยสีน้ำตาล
หลังนู้นคือสีน้ำตาลทั้งหลัง
เป็นลังนกนะผมทำเป็นลังนก อันนี้ทำเป็นแล้ว ลำเพลิง
อันนี้เป็นรังนกที่เพิ่งจะทำรังใหม่ๆ
ใหม่ๆสีเขียวเอา
อืมใหม่ๆสีเขียว
สดๆเลย ไปนี่ก็ใกล้เสร็จนะครับเรามีภารกิจต่อคือต้องไป ตกปลามาทำอาหารอีกนะครับ นี่คือกองไฟเราทุกคน เดี๋ยวผมจะก่อไฟตรงนี้นะ เพื่อเราอยู่ข้างในเนี่ยจะได้อุ่นถึงเรานะนี่ก็จะเป็น ต้นกล้วยมาพอดีเลยก็ได้กองไฟพอดีด้วยนะ นี่คือที่พักเรานะเสร็จเรียบร้อยนะ ก็คือทำข้างในก็ ปิดมิดชิดนะนอนได้สองคนเลยแล้วก็มีกองไฟ ไฟมันก็จะดันเข้ามาข้างในนี้ทำให้เราไม่หนาวกลางคืน นี่เรียบร้อยครับโอ้โหเดี๋ยวให้ดูข้างในครับทุกคน อ่าและเนี่ยคือบรรยากาศข้างในนะครับ อาจจะมีรูที่จะสว่างนิดๆนะแต่บอกแล้วว่ามิดมากนะครับ นี่กลางคืนผมก็จะนอนนี่เลย แล้วก็ไบอันก็จะนอนข้าง ครับหลังจากที่เราได้กินอาหารเสร็จเรียบร้อยนะ วันนี้เนี่ยทำอะไรไม่ทันจริงๆนะแล้วก็เรื่องตกปลาเราจะเก็บไว้เป็นพรุ่งนี้เช้าค่อยไปตกปลามาทอดแล้วก็มาทำเมนูรับประทานนะส่วนคืนนี้เนี่ยผมกับ และอันเราก็จะไปนอนข้างบนผมจะไม่ก่อไฟกองเล็กไว้นะเพราะว่าเสี่ยงเดี๋ยวเวลากลางคืนเนี่ย ลมพัดเนี่ยเปลวไฟมันจะไปโดนกับใบตองแห้งเนี่ยก็คือลำบากยุ่งแน่นอน ผมจะก่อกองใหญ่ๆไว้ตรงนี้ มันก็อุ่นใจแล้วไปเดี๋ยวเราจะขึ้นเข้านอนเนี่ยนะ เออ โอ้ยเฮ้ยอือหือ นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงที่นอนนะ นี่ก็จะเป็นใบตองแห้งหมดเลยล้อมข้าง กันลมน้ำค้างนะ นอนแบบเหมือนเราชีวิตรอดนะทุกคนวันนี้ โอเคฝันดีครับทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้านี้เดี๋ยวก็ตื่นมานะเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมจะไปตกปลาจะได้มีปลามาย่างกินนะหรือว่าทอด กองไฟก็ก่อนเรียบร้อยนะ ไปแต่ละคนก็ตื่นเรียบร้อยเดี๋ยว เราก็ไปตกปลากันเลยครับ นี่ครับตอนนี้เราได้ตัวหนึ่งละ เดี๋ยวเราจะตกไปเรื่อยๆนะจนกว่าได้มันประมาณครึ่งหนึ่งของไม้นี้ ถึงจะเพียงพอนะไป ตกปลาดีกว่า นี่ตัวหนึ่ง งามๆครับ ปลาไม่กล้ากินเลย เอ้า ได้เฉย คน นี่ ตัวโคตรใหญ่อะ โอ้โห อื้อหือ โอ้โหตัวนี้ เดี๋ยวให้ปลากิน อืม โอ้ย โอ้โห โอ้ยอุ้ย อืม นี่ก็คือหนอนนะเราได้มาบวกกับปลา เดี๋ยวจะไปย่างกินกันนะครับ โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะได้เพียงพอแล้วเพราะว่ามันมีสองสายนะผมตกอีกสายหนึ่งแล้วก็ทอสเนี่ยได้ไปตกอีกสายหนึ่ง ต่างคนต่างแยกไปตกนะเพื่อจะได้ปลาที่มันมากขึ้น จะได้พอในการกินของเรา เดี๋ยวเรากลับแคมป์กันดีกว่า นี่ นี่คือหนอนที่เมื่อกี้ได้เอามานะเดี๋ยวจะมาย่างกินกัน ไปกองไฟได้แล้วย่างกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมเปิดก่อนเลยแล้วกันตัวบนนี้
เดี๋ยวลองสักชิ้น
อืม อ่าทอดทอดทอดเอออืม ดูดิลองดูลองดู
เกลือไหมเกลือจิ้มเกลืออร่อย
เราต้องกินแบบสดสดดิบดิบ
เหมือนนมข้าวโพดเลย
อือหือ
มีความ
เหมือนแบบ มันมากอ่ะเหมือนรสด่วน
อืม
ไม่ต่างกันเลย
อืม
อือหือ
เรียบร้อยครับตอนนี้ปลาเนี่ยสุกแล้ว
อืม อืม
มันแบบ เหลืองอมทองเลยนะ
อืมสุกจนเกรียมอ่ะ
นี่แล้วมันไม่ขดไม่งอนี
อือ่หืออ่ะนี่ครับ เราจะไม่รอแล้วนะหิว
กระดูกก่อนมันจิน
ฮะ
กินไปข้างกลางเลย
รอ
ตัวเล็กเงี้ย
อือหือ
อืมดี
ลองฝั่งนี้บ้างเถอะ ฝั่งนี้รู้สึกว่ามันโดนเกลือเยอะ แล้วหลังจากที่เมื่อกี้เราได้กิน ปลาเรียบร้อยนะแล้วเนี่ยคือที่พักผมอะ ได้ก่อไฟไว้ข้างๆด้วย อ่ะเดี๋ยว เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าเราจะถ่ายอะไรต่อทำอะไรต่อทุกคนคอยติดตามนะฮะ ได้กลิ่นเลยทุกคน ได้กลิ่นเลยไหม ว้าไอ้เหี้ยบ้านไฟไหม้ทุกคน ไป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  ว้า โอ้บ้านไฟไหม้ทุกคน โอ้โห โอ้ โอ้โห ไฟไหม้ครับที่พักไฟไหม้หมดแล้ว โอ้โห ไปไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน